สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCC วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปเจาะ Trident สามรูเอาไว้ขายกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม rate จะเป็นยังไงจะกำไรหรือจะขาดทุนเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะไปดูกันผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม ไปไปดูกันฮะ
Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
อ่าโอเคก่อนที่ผมจะพาเพื่อนไปเจาะ Trident สามรูกันนะฮะอันดับแรกเราก็มาดูราคาก่อนนะครับผมตอนนี้ราคา Trident สามรูราคาประมาณสักเท่าไหร่นะครับอ่ะก็ search เลยนะฮะ Trident T R I D E N T นะครับผม มาดูกันว่าสามรูราคาเท่าไหร่ณปัจจุบันนะครับผม ถ้าเกิดสองรูอันนี้แบบมี off ไหมไม่มี off นะฮะ สี่หมื่น กว่าเซนีนะครับผม อ่ะเราไปดูสามรูกันเลยดีกว่านะครับผมสามรู อยู่ช่วงประมาณเท่าไหร่นะฮะ สามรูราคาเริ่มต้นอ๋อนี่นี่นี่นะครับผมเริ่มที่ราคา หนึ่งจุดสอง เอ็ม นะครับผมอุ้ยราคาดีนะฮะเดี๋ยววันนี้เราลองไปเจาะสักประมาณแปดเล่มดูว่ามันจะได้หรือเปล่าติดสักกี่อันนะฮะอันดับแรกเดี๋ยวเราไปซื้อ Trident แบบสองรูธรรมดาก่อนนะครับผมไปไปซื้อกันฮะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาซื้อ Trident กันก่อนนะฮะงบเจาะวันนี้ก็มีประมาณสัก สอง เอ็ม ได้นะครับผมอ่ะก็เอามานะฮะ ก็ต้องบอกว่าค่าเจาะเนี่ยมันครั้งละ สองแสน เซนีนะครับผมแต่ค่า Trident สองรูธรรมดาเนี่ยมันไม่แพงเท่าไหร่นะฮะอ่ะอันละ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ เซนีนะครับผมถ้าเกิดเรา โอ ซี ดี ซี เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ซื้อไปผมจะลองทั้งหมดแปดอันนะครับเพราะว่าเรามีงบทั้งหมด สอง เอ็ม นะฮะไปลองดูซิว่ามันจะติดสักเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเราติดสักสองอันนี้ก็กำไรแล้วนะนะฮะแต่มันจะติดหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันลุ้นกันไปนะครับผมอ่ะตอนนี้กี่อันละห้าอันนะฮะ ห้า หก เจ็ด อ่าแล้วก็แปดอันนะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันกับเจ้าตัว Crusader เลยนะฮะเดี๋ยวให้ตัว Crusader เป็นตัวเจาะนะครับผมอ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาเจาะกันเลยนะครับผมอ่ะก็เข้าไปที่ห้องเจาะนะฮะเดี๋ยวเราแลกไอ้ตัวแร่เจาะด้วยนะครับผมก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะ แร่เจาะใช้แร่ตัวนี้นะครับผมเจาะหนึ่งครั้งใช้สิบแร่นะครับผมผมเจาะแปดอันใช่ไหมใช้แปดสิบนะครับผมโอ้โหน้ำหนักเกินเลยนะฮะ อ่าแล้วก็ใช้เงิน ทุกๆการเจาะหนึ่งครั้งใช้เงินสองร้อยเซนีอ่ะก่อนจะเจาะเรามาคำนวณต้นทุนกันก่อนดีกว่านะครับผมมาดูซิว่าเราต้นทุนเท่าไหร่นะครับแล้วเราจะได้กำไรหรือเปล่านะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นในตัว เครื่องคิดเลขนะฮะ อ่า ต้นทุนเราค่าหอก Trident ก่อนอันดับแรกนะครับผม หอก Trident สองรูธรรมดา มัน โอ ซี ดี ซี สามหมื่นแปดพัน กว่าๆใช่ไหม ตีไป สามหมื่นเก้าพัน แล้วกันนะครับ สามหมื่นเก้าพัน คูณ แปด นะฮะ เท่ากับ สามแสนสองหมื่น นะครับผม แล้วก็ค่าเจาะทุกๆการเจาะ หนึ่ง ครั้งเสีย สองแสน เซนีนะครับผม อ๋อ ผมลืมขึ้นรูปให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เพื่อนๆได้ดูฝั่งซ้ายมือนะครับผม อ่ะ โอเคนะฮะ นั่นก็เป็นเรทเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเจาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราบวกกันต่อนะฮะ สองแสน คูณ แปด นะครับผม เจาะ แปด เล่มนะครับ อ่ะ แล้วก็บวกค่าไอตัวเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ค่า Trident สามแสน กว่านะครับ อ่ะ เป็น หนึ่งจุดเก้า เอ็ม นะครับผม แล้วก็ค่าแร่นะฮะ ค่าแร่ไอตัวนี้นะครับ แร่อันละ สองร้อย เซนีคูณ แปดสิบ นะฮะ เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ อ่า โอเค รวมต้นทุนทั้งหมดที่เราจะเจาะทั้งหมด แปด เล่มเนี่ย ต้นทุนเรา หนึ่งจุดเก้า เอ็ม นะครับผม ก็ขอให้ได้สัก สอง อัน ถ้าเกิด สอง อันเนี่ยก็จะได้กำไรแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะครับผม มาลองอันแรกก่อนเลยฮะ อ่า ตื่นเต้นนะครับผม ไปนะฮะ ลองซิเป็นไง ปึ๊บ เจาะ Trident อ่า เจ้าใช้เงิน สองแสน เซนี แล้วก็แร่ สิบ อันใช่ไหมนะครับผม ดูซิติดไหมนะฮะ ไป หนึ่ง อัน โอ้โห โอ้โห แตกแล้ว หนึ่ง อันนะฮะ โอ้โห เอ็น พี ซี มันใจร้ายนะครับผม อ่า อันที่สองนะฮะ เราต้องใช้สูตรเข้าออกดีกว่า สูตรเข้าออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะฮะ ในจังหวะนี้ จังหวะทีเผลอ เอ็น พี ซี ไม่รู้ตัว เรากดไปเลยฮะ จังหวะนี้ปึ๊บ กดไป โอ้โห แตกอีกแล้ว โอ้โห ไม่เป็นไร อย่าไปหยองฮะ เราต้องใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับผม เป็นสูตรที่แบบว่าไม่ให้ เอ็น พี ซี รู้ตัวนะครับ ก็ยืนให้ไกลที่สุดนะฮะ สูตรยืนไกลนะครับผม อ่ะ ยืนสักประมาณนี้ โอ้โห มองไม่เห็น เอ็น พี ซี อ่ะ โอเค มองเห็นรองเท้า เอ็น พี ซี นะฮะ ใช้สูตรยืนไกลนั่งด้วย อ่ะ สูตรนี้จะเป็นยังไงนะครับผม จะติดหรือเปล่านะฮะ อ่า สูตรนี้ อะจึก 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 ไป โอ้โห สูตรไหนก็แตกหมดนะครับผม โอ้โห ให้ตายเถอะนะครับผม โอ้โห หรือว่าเราต้องรีล็อกใหม่ไหม อ่า ออกแล้วเข้าใหม่สินะฮะ ทำไมสูตรมันไม่ค่อยติดเลย อ่า เฮ้ย เขาแตก เขาเจาะแตกใหญ่เลยเว้ย นี่แหละจังหวะนี้เราต้องสวนนะครับผม ใช้สูตรสวนนะฮะ ไปครับผม สูตรสวนจังหวะนี้ เฮ้ย ติด โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะครับผม อื้อหือ ติดแล้วหนึ่งอันนะครับผม นี่มันสูตรสวนนะฮะ โอ้โห สามรูมาแล้วนะครับผม หนึ่งอันนะฮะ แจ่มจันทร์เมืองพิจิตรนะครับผม สามรูมาแล้วนะฮะ จังหวะนี้นะครับผม ได้หนึ่งอันแล้วนะฮะ หนึ่งจุดสอง เอ็ม มาแล้วนะครับ ไปต่อฮะ เอ่อ เอาสูตรไหนจะมีคนมาสวนอีกไหมนะครับผม รอก่อนไหม อ่า สูตรเขาเรียกว่าเอาสูตรนกจิกหัวดีกว่าไหม นี่สูตรนกจิกหัวนะฮะ นั่งจิกปุ๊บ สูตรนกจิกหัวจะติดไหมนะครับ อ่า จังหวะนี้เป็นจังหวะล่อนะ อ่า จะเจาะจะเจาะ อะ จะ แจ้ แน่แน่แน่ กดไม่เอาไม่เอานะฮะ อีกรอบนึงเตรียมติดแน่นอนนะครับ แต่อันแน่แน่นะฮะ ก็คือหลอกไปก่อนนะครับ แล้วจังหวะรอบนี้ไม่หลอกแล้วเอาจริงนะครับผม โอ้โห โอ้โห ทำไมมันติดยากติดเย็นนะฮะ เหลือสามอันสุดท้าย ถ้าเกิดในสามอันนี้ไม่ติดนี่น่าจะเริ่มเข้าเนื้อแล้วแหละนะครับผม จังหวะนี้นะฮะ เดินวนสักสามรอบนะครับผม เพื่อการเป็นสิริมงคลนะฮะ เดินวนสามรอบไป จังหวะนี้เมื่อสักครู่ เอ็น พี ซี บอกลีลานักนะฮะ ให้แตกเลยปุ๊บ จังหวะ โอ้โห แตกอีกแล้ว โอ้โห เหลือสองอันสุดท้าย สองอันสุดท้ายน่าจะติดแล้วแหละนะครับผม ดูจากทรงแล้วนะฮะ จังหวะนี้กดไปอีกทีนึง แต่มีลูกล่อลูกชนนะครับ กด cancel ไปก่อนนะฮะ กด cancel สักสามครั้ง สองครั้ง แล้วก็จังหวะนี้ครั้งที่สาม กด cancel ไปแล้วกดที่ครั้งที่สี่นะฮะ ติดไหมนะครับ โอ้โห ไม่ว่าจะสูตรไหนก็เละหมดนะครับผม อ่ะ เหลืออันสุดท้ายนะครับผม อันสุดท้ายขอให้ได้เกิดทีเถอะนะครับผม อื้อหือ ยืนอยู่ใกล้ๆก่อนเลย ยืนอยู่ใกล้ๆคุยกับ เอ็น พี ซี นะฮะ สวัสดีดอมนะครับผม ว่าไงโทเลโต้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่แล้วนะครับผม ผิดแล้วนะฮะ ไบอันหรือเปล่า ในจังหวะนี้ ในจังหวะที่ฟาสมานะฮะ โอ้โห ดอมติดเฉยนะครับผม โอ้โห งงไปหมดเลยนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อยนะครับผม ได้กำไรนะฮะ โอ้โห สุดยอดนะครับผม แปด อันติด สอง อันก็ยังดีนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณค่าเสียหายกันสักหน่อยนะครับผม ค่าเสียหายเป็นยังไงบ้างนะฮะ เครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับผม เราไปขายหอก Trident สามรูนะครับ ได้มา สอง อันใช่ไหม Trident สามรูอันละ หนึ่ง สอง ห้า อ่า คูณ สอง เท่ากับ สองจุดห้า เอ็ม ต้นทุนเรานะฮะ ลบต้นทุน ต้นทุนเรา หนึ่งจุดเก้า เอ็ม นะครับ ได้กำไร ห้าแสน เอ่อ ต้องบอกว่าถ้าเกิดอันที่สองไม่ติดเนี่ย ก็น่าจะเละเหมือนกันนะครับ อ่ะ เพื่อนๆก็ลองมาเจาะกันได้นะฮะ สำหรับ Trident สามรูนะครับผม อ่ะ โอเคนะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจะจากกันไป ผมฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์กับช่อง เอ็น ซี ซี ของเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ